สวัสดีค่ะน้องปายค่ะ วันนี้เรามาล้างมือให้สะอาดกำจัดเชื้อโรคโควิด -19 กันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เราใช้คิเรอิประกอบเพลงด้วย Happy Birthday to you สามรอบค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยอุ๊ยเดี๋ยวเราไปทำกันเลยทำอะไรไปชมกันเลยนะเราต้องล้างมือให้กับล้างมือให้มันเปียกกันนะคะ ก็คิเรอิค่ะ ต่อปึ๊บกระจาย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาล้างกันเลยนะคะ แค่นี้ก็สะอาดแล้วค่ะโควิด -19 ไม่ติดแน่นอนเลยค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. บ๊ายบายค่ะ.